นี่ พระสมเด็จแท้นะครับ พิมพ์ครูใหญ่นะครับ
เขาดีก็แก่แล้ว
เดี๋ยวมาดูโรงงานปั๊มพระสมเด็จ
แค่เนี้ยผมไม่แค่คุยกับขวัญเลย มันเอามันมีอะไรติดอยู่นะ
พระเก๊คนก็เก๊นะครับ
มีอะไรติดอยู่นะ เอาพี่โอ๊คนี่ทำพี่โอ๊คนะ
นี่ครับ
ฮะ
เอาดู
แล้วโอ้ อ๋อจะถ่ายรูปไปดิ
อ่า
ว่าแล้ว
แอบถ่ายนะครับภาพออกมาจะไม่ดีเท่
น่าจะเป็นดาราแล้ว
ดาภาพยนตร์ไงทำพระ
นี่ครับ ดูการ
พระแท้
พระแท้
ทำเองกับมือ
ปั๊ม พระสมเด็จ
โอ้ยขวัญมาก็ได้
เก๊ พระเก๊คนก็เก๊นะครับ
ขอฉัน
อันนี้พระแท้นะครับ พิมพ์ครูใหญ่นะครับ แท้นะครับพระสมเด็จนะ นี่ก็แท้นะครับผม พระแท้นะครับพระหัก เหลือครึ่งหนึ่งนะ นี่ก็แท้นะครับพิมพ์ใหญ่นะนี่ก็พระแท้นะครับก็ สวัสดีครับผมครับฐานแซมนะครับ